คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า ในคืนวันนั้นที่ฝนตก และตัวของกระผมก็ไม่มีอะไรทำและในคืนนั้นตัวกระผมก็ค้นพบกับ 7 เรื่อง 7 ยับ 7 ไม่พัก ไปดูกันว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง
Okay.
เปิดตัวมนุษย์คนแรกเธอมีชื่อว่าซูจิฮอนโจ ส่วนสูง 163 เซนสัดส่วนครับซีเธอเปิดตัวครั้งแรกก็มียอดขายถล่มทลาย เพื่อนๆรู้จักเธอหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักนี่คือวาร์ป ส่วนคนต่อมาเธอมีชื่อว่าริกะนารุมิยะ เธอมีส่วนสูงแค่ 155 เซนติเมตรบอกเลยนะครับว่าตัวเล็กสเปคผมเลย มาพร้อมกับสัดส่วนครับ E และที่สำคัญนี่คือวาร์ป ต่อมาคนที่ 3 เธอมีชื่อว่ายูอิโทมิตะ ส่วนสูง 157 สัดส่วนครับ E ผมไม่อยากพูดอะไรมากสำหรับเธอให้ผู้ชมไปดูแล้วกัน นี่คือวาร์ป
Grim Boy.
ต่อมาคนที่ 4 เธอมีชื่อว่าทาราอิมาฮิโร่ เธอสูง 156 สัดส่วนกับ C อย่างอื่นผมไม่รู้ แค่ผมเห็นหน้าตาเธอ ผมก็รีบคลิกไปดูอย่างไวเลย และที่สำคัญนี่คือวาร์ป ต่อมาคนที่ 5 เธอมีชื่อว่าโมนามิทารากะ สูง 110 เซนแต่ที่สำคัญเธอเนี่ยครับ L คุณภาพครับแก้วไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเนี่ยเธอเนี่ยครับมือแน่นอน และนี่คือวาร์ปเอาไปเลย ต่อมาคนที่ 6 เธอมีชื่อว่ามาโยกิอิโต้สูง 160 สัดส่วนครับ F แค่เห็นแววตาของเธอที่มองมาผมเนี่ยใจละลายแล้ว แล้วจะมีเหลือที่ผมเนี่ยจะอดใจไหวไม่คลิกเข้าไปดู เพราะฉะนั้นเอาไปเลยนี่คือวาร์ป ก่อนที่จะไปชมคนสุดท้าย ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมเอื้อมมือของคุณ เข้าไปกดปุ่ม Subscribe ผมหน่อย คนสุดท้ายเธอมีชื่อว่าโนโซมิฮาริมูระ สูง 105 สัดส่วนครับ D ส่วน signature ของเธอก็คือเธอเป็นคนขี้อาย มาถึงตอนนี้คุณผู้ชมคงไม่อยากฟังเสียงผมแล้วงั้นเอาไปเลยนี่คือวาร์ป
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.